รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นำเรียนทุกท่านนะครับผู้มีเกียรติทุกท่านไปแล้วนะครับว่าก็ ส่วนหนึ่งนะครับเราได้รับความร่วมมือจากผู้หลักผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านและก็ ตลอดจนสถานประกอบการผู้
ซึ่งมีสถานประกอบการเข้าร่วมลงทุนเข้าร่วมลงนามทั้งสิ้น ยี่สิบสอง แห่ง และพิธีมอบทุนการศึกษา ระดับปริญญาตรีประเภทต่อเนื่องภาคเรียนที่สองมือส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมต่างๆ เช่นด้านการศึกษาศาสนาวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น รวมถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน สถานประกอบการตั้งแต่ ห้าพัน บาทจนกระทั่งสูงสุดถึง สี่หมื่น บาท ปัจจุบันมีสถานประกอบการเป็นสมาชิกกองทุนอยู่ สี่สิบ แห่ง ในหนึ่งปีมีเงินเข้ากองทุนจำนวนเงิน ห้าแสน บาท ข้อตกลงความร่วมมืออาชีว ศึกษากองทุน ซี เอส อาร์ สถานประกอบการในเมืองบางกะดี
สูงขึ้น และสุดท้ายนี้ ขออำนวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกด้าน ขอบคุณครับ
เอกวิทย์มีเพียรนะคะ ท่านให้เกียรตินะคะ ลงนามเป็นสักขีพยานขอเรียนเชิญท่านบนเวทีค่ะ ท่านที่สองนะคะ ขอเรียนเชิญนายธวัชชัย อึ้งอมพรวิไลนายกเทศมนตรีเมืองบางกะดีค่ะ ลงนามในหน่วยงานเทศบาลเมืองบางกะดีค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะลำดับ จำนวน ยี่สิบสอง แห่งนะคะ ตามลำดับดังนี้ การตลาด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน เกรดเฉลี่ย สามจุดสองเก้า
อ่าหนึ่งสองสามอีกครั้งนะหนึ่ง สองสามอีกครั้งนะ
นางสาวนน
หนึ่งสองขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปนางสาว สามจุดเก้าหนึ่ง
หนึ่งสองสามอีกทีนะครับ หนึ่งสองขอบคุณครับ
นางสาวต้องตาคำทันตาชั้นปีที่สาม
สองขอบคุณครับ
คณะมนุษยศาสตร์และการจัดการท่องเที่ยว สาขาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยครั้งต่อๆไปเพิ่มเติม จาก ยี่สิบสอง แห่งนี้แล้วนะคะ ก็ ท่านนายกนะคะ ก็จะไม่หยุดแค่